ส่งเงินกลับบ้านทำบ้านโอ้โหบ้านแต่บ้านเด็กฮอตแต่ละคนบ้านหลังเบ้อเร่อเบ้อร่า นะก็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 เหมือนกับแม่ยกหมอลำนั่นแหละเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็มีความสุข เพิ่นเห็นบ้านลูกชายเพิ่นลูกสาวเพิ่นบ้านใหญ่บ้านโตเพิ่นก็หนึ่งในความรู้สึกของเขาก็คือแบบ เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคนที่เขารักเนี่ยมีความสุข นะเหมือนพี่จีน่าทำข่าวน้องยูกิเนี้ย ทำข่าวน้องไปมีคนรู้จักน้องมีคนเข้ามาเป็น เอฟ ซี น้องมีคน support น้อง ทั้งความรู้สึกทั้ง support ทั้งมาลัยทั้ง support การแชร์ทุกอย่างคือการ support หมดเลยนะ บางคนที่ support เงิน support อ่าเป็นแบบมาลัยออนไลน์เนี่ยกับผู้เพิ่นมี ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็ support ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ดีๆเป็นพลังบวกให้ นี่แหละเขาเรียกว่าพลัง support ถ้าเกิดสมมติว่าพลัง support ที่ อาจจะมองว่าอุ้ยพี่จีน่าไม่เคยเย็บมาลัยให้น้อง อะไรเงี้ยถึงพี่จีน่าจะไม่เคยเย็บมาลัยให้น้องแต่พี่ก็ แชร์นะฮะก็เคยเคยเคยเออเคยอยู่ <laughs> แต่ก็บ่หลายอืม เคยแต่ก็บ่หลายนะฮะแต่ก็คือแบบ ถึงจะไม่บอกไม่แต่ก็คือเราทำให้น้องคนรู้จักน้องยูกิมากขึ้นแล้วพอมีคนรู้จักน้องมาก มันก็เป็นแรง support ที่เราทำให้ แม่ๆที่เขามีกำลัง เพิ่นเขามาหักมาหลงไหลลูกสาวคนนี้ เพิ่นก็ support ไป ได้ทราบประวัติแล้วว่าน้องเป็นคนที่เก่งอายุยังน้อย มีฝันลำบากมาแต่น้อย เป็นคนที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กยูกินะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไป ประกวดร้องเพลงบ้างบ่ได้ประกวดก็มีไปขอขึ้นเวที ตอนนั้นพ่อพูดเนี่ย เล่าให้พี่จีน่าฟัง ทั้งน้ำตาก็ว่าได้ แรกๆเลยตั้งแต่อยู่วงหมอลำนะที่พี่จีน่าเข้าไปสัมภาษณ์ คุณพ่อนะ เพิ่นว่าลำบากหลาย มอเตอร์ไซค์ก็นั่งกันทีสามคน พาลูกไปไปไปร้องเพลง บางครั้งเนี่ยคือไม่ได้ว่าจะไปแล้วต้องต้องแบบประกวดบางทีไปขึ้นเวทีหมอลำบางทีก็สิได้ติปได้หยังเพิ่นเพิ่นมัน มันบ่มีเงินแล้วก็ใช้ความสามารถของลูกเนี่ย ไปไปประกวดไปอะไรอย่างเงี้ยเธอสิได้เงินได้หยังแน่สินะ นะฮะแล้วก็ด้วยความขยัน ด้วยความขยันของยูกิ ด้วยความเก่งของคุณพ่อที่แบบ ทำให้ยูกิเนี่ยขยันร้องเพลงแล้วก็เป็นครูที่ ผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง คุณแม่ก็จะเป็นคนที่อยู่หน้ากล้อง สมัยตะกี้เนี่ยเพิ่นก็ใส่เฟซบุ๊กของแม่นี่แหละทิติรัตน์วยพัฒน์นี่แหละ ไลฟ์สดร้องเพลงตั้งแต่สมัยไทยตั้งแต่เพิ่นออกเอาไม้ทองคำมาใหม่ๆเนี่ยคนหูจักแล้ว อันมีผู้ใดเบิ่งบ่จ้า น้องยูกิเด้อจ้าตั้งแต่สินะฮะนะพี่เอ่อพี่จีน่าก็ยังไปเห็นอยู่ในคลิปของแม่อุ้ม นะเป็นคลิปแรกๆนะแม่อุ้มก็ใช้เฟซนี้มานานแล้ว นะ ก็นี่แหละเขาเรียกว่าแรง support นะฮะ ผู้ใดบริแบบ ไม่ได้ส่งเป็นเงินเป็นอะไรก็คือคอมเมนต์เป็นพลังบวก คอมเมนต์เป็นพลังบวกดีๆมันก็ทำให้แบบน้องเนี่ย มีมีคนรู้จักมากขึ้นนะฮะผู้ใดด่าผู้ใดว่าอย่างแต่จะไปด่าเพิ่นแต่ว่าอย่าปล่อยให้เพิ่นด่านะคะก็กระแทกบ้างบางทีก็กระแทกบ้างนะเราไม่ได้ปล่อยให้ใครมาด่าลูกสาวเรา แต่พี่จีน่าไม่ได้หมายความว่าอย่าไปด่าคืนหมายถึงว่าก็คือแบบ ถ้าเขาไม่ให้เกียรติเราก็ไม่ไม่ได้ให้เกียรติแต่ถ้าเป็นบางคอมเมนต์ที่แบบ มันบ่รุนแรงอีหยังสินะกะ เท่ากับตอบโต้แบบ smooth smooth นะมันก็มีทุกทุกแบบแหละเท่าที่เห็นหมอลำทุกคณะ หมอลำทุกคณะ พระเอกหมอลำนางเอกหนังนางเอกละครมีดราม่าหมดเลยมีคนเว้าพื้นเมิดมูเจ้าบ่ต้องไป ซีเรียส นะก็ถือว่าแรง support ทุกคน อย่างพี่จีน่าทำงานอยู่ที่นี่ก็มีคนมา support น้องๆ พี อาร์ บ้านรถ เงิน คอนโด โอ้โหฉันเห็นแต่ละคนแล้วฉันมีความรู้สึกแบบอิจฉาชีวิต เกิดมามีบุญหลาย มีบุญมีหน้าตาเป็นทรัพย์ มีหน้าตาเป็นทรัพย์ คือแบบถูกใจอ่ะ แล้วลูกค้าก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรนะบ่ได้วุ่นวายบ่ได้หยังไม่ได้มาระรานอะไรใคร ให้แล้วก็แล้วไป บางคนให้เป็นล้านเขายังไม่มาระรานอะไรเลยเห็นไหม ให้เป็นล้าน เชิดเชิด อยากได้อะไรไปซื้อเอา ฝันอยากได้อะไรไปซื้อเอาน่าให้เงินมาล้านสอง โอ้ดีใจกับน้องๆก็เลยลามยาวไปถึงกับการ support น้องยูกิ นะฮะคือการ support น้องยูกิที่พี่จีน่าพูดไปก็คือ โดยรวม เหมือนกับบางคนที่ไม่ไม่ได้เคยส่งมาอะไรให้น้องเพราะว่าเพิ่นอย่างเพิ่นบ่มี พี่จีน่าก็เคยไม่มี บ่อยนะฮะในชีวิตบางครั้งชีวิตที่มันตกอับมันลำบากเฮากับยังบ่เฮากับบ่เฮากับเคยบ่มี บางเทื่อเงินร้อยหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ถึงกับมันไม่ถึงร้อยก็มีนะ บ่พอหอดโอน บางทีอยากเข้ากลุ่มปิดกับเขากับเขาบ่ได้เพราะยังเงินบ่พอ กลุ่มปิดเพิ่นเท่าใดร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบจังซี่เนี่ย ร้อยกว่าบาทเองเลยยังอยากเข้ากับเขายังเข้าบ่ได้เพราะบ่ยังบ่มีเงิน แต่ที่ตน แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้นะฮะมันก็ผ่านไปได้ วันนี้ไม่ได้ดูกลุ่มปิดวันนี้วันหน้ามันมี มีโอกาสเรามีเงินเราก็โอกาสได้ซื้อกลุ่มปิดของน้องดูอีกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนล่าสุดน้องไปทำที่ เอ่อ Love Care Station นะฮะ Love Care Station เนี่ยก็ กลุ่มปิดร้อยห้าสิบบาทหน้างานห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสได้ซื้อ บัตรเข้าไปชมจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ว่าเรามีเงินไงในจังหวะที่เรามีเราก็สนับสนุน นะฮะสนับสนุนกิจกรรมที่น้องได้ทำ อะไรอย่างเงี้ย พอผู้ลางคนเพิ่นแบบ มีเป็นเป็นแรง support ฮักอีหลาหลายฮักน้องยูกิหลายฮักพระเอกหมอลำผู้นั้นผู้นี้ บางเทื่อเพิ่นบ่มีโอกาสได้ support เพิ่นยังย้อนเพิ่นบ่มี สิเข้ากลุ่มเขายังนะเขากัด ลำบากใจในกลุ่มเขาก็แบบว่าเย็บมาลัยช่วยกันอย่างซี่น่ะ ผู้ลางคนบ่มีกัจักว่าสิตอบจังไดบางทีบางคนก็ อึดอัดใจก็อาจจะออกจากกลุ่มจังซี่เนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องออกก็ได้นะกะ ก็บอกว่าบ่สะดวกเด้อจ้าอันแม่แต่อยู่น้ำกลุ่มมีเพื่อนมีอะไรไปอย่างเงี้ยก็ ไม่สะดวกเย็บมาลัยก็เป็นแรง support ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้กำลังใจน้องตลอดค่ะแต่ไม่มีกำลัง เงินมาลัยให้ น้องปั่นเอ่อปั่นวิวให้น้องตลอดเลยค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าแรง support การที่ดูวิดีโอของน้องการที่ ทำให้น้องเกิดมียอดวิวในเพลง ก็ทำให้ น้องเนี่ย มีรายได้เหมือนกัน นะฮะเออ การกดแชร์การกดไลค์ ก็ทำให้น้องมีคนรู้จัก นะฮะเหมือนเหมือนเหมือนกับการแชร์ออกไปทำให้คนได้รู้จักมากขึ้น เฮาบ่สะดวกในเรื่องของมาลัยผู้เพิ่นมาเห็นผู้เพิ่นมาหักคือเฮานี่ คุยเรื่องเดียวกัน คุยเรื่องเดียวกัน คุยเรื่องในสิ่งที่มันแบบ ถือหูกันน่ะมันก็ คุยกันรู้เรื่อง ก็มาเป็นแรง support ให้ แรง support ก็ บ่ได้หลายอย่าบ่ได้หยังห้าร้อยพันหนึ่งร้อยหนึ่งสองร้อยก็ได้ผู้ลางคนผู้เพิ่นมีผู้เพิ่นบ่มีก็คือพี่จีน่านี่แหละในช่วงที่ไม่มีเนี่ยอยากเข้ากลุ่มปิดกับเขานั้นเขาบ่ได้เพราะบ่บ่มีเงินเงินบ่พอ นะฮะ จังหวะของชีวิตมันก็เงินมันไม่ได้มีนอนรอเราเนาะเราต้องไปหามันน่ะใส่เหมือนมันก็ต้องหาใหม่ <laughs> ใส่หมดกับหาใหม่นะฮะเราเองก็โดนดราม่าเยอะ นะฮะหลายอย่างโดนดราม่าเยอะว่า เอาน้องมาหากินอย่างนั้นอย่างนี้หรือแบบ ทำคลิปน้องเพื่อสร้างรายได้อย่างนั้นอย่างนี้ คือ สารพัดผู้คิดเนาะผู้ลังคนเพิ่นคิดเพิ่นหยัง